จังหวัดเชียงใหม่สวลงก็ต้องไปทางพรรคเพื่อไทย จังหวัดสงขลาบ้านผมสส พรรคไหนคนก็น่าจะสวก็น่าจะมาพรรคนั้น เพราะงั้นเมื่อสสส่วนใหญ่เป็นพรรครัฐบาลสวก็มาแนวเดียวกันถ้ามาจากฐานเลือกตั้งเดียวกัน เขาคิดอะไรครับถ้าได้สวเกินกว่า90คนใน150คนอะไรจะเกิดขึ้น สามารถถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญ สามารถถอดถอนปปช.สามารถถอดถอนตุลาการศาลปกครองเห็นหรือยังครับพี่น้องครับ นี่คือเป้าหมายสุดท้ายของคนพวกนี้ พวกผมเลยต้องสู้ เนื่องจากมีคำสั่งเด็ดขาดว่าจะต้องทำให้สำเร็จอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น รอบที่แล้วพี่น้องครับ เราได้รับเกียรติจากตำรวจ 30,000 คนไปเป็นม็อบรอบสภา เราได้รับเกียรติจากตำรวจปลอมที่ไหนไม่รู้นะครับประมาณ 300-400 คนอยู่ในสภา มีการตั้งบังเกอร์กันยิ่งกว่าสงครามไทยกัมพูชาไทยเขมร ไม่มีครับ ท่านชวนนะครับท่านอภิสิทธิ์พวกผมก็เดิน 3-4 กิโล นะครับ พอเราเข้าไปได้นะครับผมถามว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะฟัง สภาไหมผมถามสมศักดิ์มี ผมถามว่าเมื่อมีทำไมไม่ให้เขาเข้า สมศักดิ์บอกสภาเปิดตลอดแต่มดก็ยังเข้าไม่ได้ ผมถามต่อ ว่า ข้อ 11 ของข้อบังคับสภาจะต้องถ่ายทอดสดผมจำได้เพราะผมเป็นกรรมการกรรมาธิการร่างข้อบังคับ ทำไมไม่ถ่ายทอดสดเราไม่ได้ห้ามถ่ายทอดสดถ่ายทอดได้เนี่ยอยู่กันเต็มเขาว่า บิดเบือนทุกรูปแบบ ผมก็เลยนะครับผมก็เลยบอกว่าประธานสภาจะต้องเป็นกลางจะต้องมีศักดิ์ศรี จะต้องมีความอะไรผมไม่รู้และบอกว่าหรือท่านประธานไปคุกเข่าขอตำแหน่งใครมาโกรธผมอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าพี่น้องเห็นผมยืนเมื่อวานเนี่ยประมาณ3 ชั่วโมงได้ครับยืนอยู่เนี่ยครับเมื่อเห็นประมาณไม่ยอมชี้ดูซ้ายทีดูขวาทีซ้ายไม่ยอมชี้ผม นะครับไม่ยอมชี้ไม่เป็นไร เราทำหน้าที่ ในกฎหมายที่อนุญาต เพราะอะไรครับเพราะว่ากรรมาธิการเสียงข้างน้อยย่อมมีสิทธิ์ต้องอภิปรายสสอย่างพวกผม500คนสวอีก150คนจะต้องมีสิทธิ์อภิปรายในเรื่องที่สำคัญที่สุดของประเทศใช่ไหมครับพี่น้องครับ ระบอบทักษิณบอกว่า47คนไม่ให้อภิปราย ทั้งที่จำนวนนั้นนะครับเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยซึ่งเขาต้องมีสิทธิพูด นะครับ และสำคัญที่พี่น้องไม่เคยเห็นที่ไหนในโลก ผมเป็นสสนะครับผมยังมีสิทธิ์เข้าห้องใหญ่ที่พี่น้องเห็นนะครับ แต่วันจันทร์กับวันอังคารห้ามเข้า เพราะอะไรเพราะขอประชุมสว เห็นไหมผมเป็นสส วันจันทร์อังคารอย่าเลยนะอย่าเหยียบเข้าไปห้ามเปิดประตูห้ามเหยียบ วันพุธวันพฤหัสสว150คน ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในห้องนั้น ห้องนั้นจึงเป็นห้องที่ศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องครับ แต่พี่น้องเห็นแล้วครับใช่ไหมครับเมื่อวานครับมีบริวารว่านเกลือของพวกนี้เต็มสภาไปหมดเลย นั่นคือการเตรียมการไว้ เราได้ข้อมูลว่าประธานได้สั่งการให้เตรียมการเรื่องนี้ หนึ่ง ถ้าประธานพูดผ่านไมค์หรือประธานสั่งการโดยวิธีใดขอให้ทะลักเข้ามาในห้องประชุมทันที เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อวานนี้ พวกเราเป็นโจรเหรอครับ เรากำลังต่อสู้กับระบอบโจรครับไม่ใช่พวกเราเป็นโจร เมื่อคืนเมื่อวานหนึ่งวันเมื่อคืนหนึ่งคืนสุดท้ายเมื่อเช้ายอมให้อภิปราย ยอมแล้ว เพราะฉะนั้นภาพที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ จะมีสื่อบางสื่อพี่น้องต้องเข้าใจว่าเขารับงานมาก็พยายามถ่ายมุมที่ประชาธิปัตย์เสียหายพวกเราเสียหายแล้วปั่นขึ้นมาว่าวุ่นวาย แต่นั่นคือการอริยะขัดขืนที่ถูกต้องตามกฎหมายครับพี่น้องครับ เหมือนกับท่านทั้งหลายที่ประชุมร่วมกันที่นี้ถามว่ารัฐบาลอยากให้ท่านนั่งไหมอยากให้ท่านประชุมต่อไหมไม่เลยแต่รัฐธรรมนูญมาตรา 63 ให้อำนาจไว้พวกเราจึงมีสิทธิ์เต็มร้อยทุกประการครับพี่น้องครับ เรื่องที่หนึ่งที่เขาจะแก้สวนะครับพรุ่งนี้ก็คงมี เรื่องที่สองที่เขาต้องการแก้ให้ได้คือต้องการจะล้มศาลรัฐธรรมนูญก็คือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยครับว่าไปได้สองทางหนึ่งตรงไปที่ศาล สองผ่านอัยการสูงสุดพี่น้องจำได้นะครับ คำร้องที่ผมไปยื่นร้อง ศาลวินิจฉัยชัดเจน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร ผูกพันคณะรัฐมนตรีผูกพันสภาผูกพันสมศักดิ์ผูกพันทุกคน เขาแก้เป็นว่าห้ามยื่นตรงไปที่ศาล กลัวศาลจะเหนื่อย นี่คือความจริงพี่น้อง ผมก็ถามคุณดิเรกถึงฝั่งว่าท่านดิเรกที่บอกว่ากลัวศาลเหนื่อยนะเรียกเชิญศาลมาถามหน่อยสิจะเชิญท่านวสันต์ก็ได้จะเชิญเลขาศาลมาก็ได้ เงียบพี่น้องครับไม่มีคำตอบ เพราะอะไรครับเพราะถ้าเขาคุยกับอัยการสูงสุดเข้าใจรู้เรื่อง ประชาชนอย่างพวกท่านทั้งหลายพวกเราทั้งหลายทุกคนไม่มีสิทธิ์ไปร้องรัฐธรรมนูญครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เขาจะยุบลดเลิกศาลรัฐธรรมนูญในเรื่อง เพราะว่ามาตรา 68 คือมาตราที่หากใครพบว่ามีการล้มล้างรัฐธรรมนูญมีการให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีทางซึ่งไม่ได้บัญญัติในรัฐธรรมนูญเนี่ยร้องไปที่ศาลได้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังจะมาก็คือกรณีทำสัญญาระหว่างประเทศ พี่น้องจำได้นะครับเขาไปทำ FTA กับจีน จนพี่น้องชาวภาคเหนือเจ๊งกันระนาว เพราะไปเอื้อประโยชน์จีน มีข่าวเล่าลือว่าเพื่อให้ประเทศจีน ถอยองศาเพื่อดาวเทียมของบางคนได้ประโยชน์ ถ้าสัญญาอย่างนี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีโอกาสนะครับคนไทยจะเดือดร้อนวอดวาย เพราะฉะนั้น3เรื่องที่ระบอบนี้คิดขึ้นก็เพื่อ1ยุบหรือเลิกหรือลดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ2ยุบหรือเลิกอำนาจศาลปกครองศาลปกครองไปขวางเขาเรื่องบินไทยเรื่องปตท.ทั้งหลาย และ3ปปช.9 คนเนี่ยเป็นก้างขวางคอต้องเอาออกไปโดยให้เขามีสวเกินกว่า3 ใน 5พี่น้องครับ นี่คือเรื่องทั้งหมดที่เล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง นะครับวันนี้เอาแค่นี้ย่อๆพี่น้องครับแต่ว่าผมจะมาพบกับพี่น้องจะมาเล่าเรื่อง ตามโอกาสอันสมควรพอดีผมต้องกลับไปสภาต้องไปอภิปรายนะครับพี่น้องครับ ขอให้กำลังใจขอให้ทุกคนสู้ครับถ้าคนไทยไม่สู้ประเทศไทยหมดประเทศแน่นอนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สู้สู้สู้